ค่ะขอฝากเนื้อฝากตัวนะคะกับพี่น้องประชาชนในเขตสี่พื้นที่เลือกตั้งเขตที่สี่นะคะไม่ว่าจะเป็นเขตอำเภอรัตนบุรีนะคะชุมพลบุรีก็มีตำบลพรหมเทพนะคะโพนคกทุ่งกุลาแล้วก็อำเภอชุมพลบุรีนะคะว่าการตัดสินใจมาลงเป็นผู้สมัครสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในครั้งนี้นะคะก็เป็นความตั้งใจจริงที่อยากจะมาทำการเมืองนะคะให้กับพี่น้องประชาชนเป็นปากเป็นเสียงให้กับพวกท่านนะคะพี่น้องประชาชนของเรานะคะสิ่งเหล่านั้นจะเกิดขึ้นไปไม่ได้นะคะถ้าหากว่าไม่ได้รับการสนับสนุนนะคะได้รับการเลือกตั้งจากพี่น้องประชาชนนะคะเพราะฉะนั้น ทุกเสียงทุกคะแนนของพวกท่านก็คือเป็นเสียง สำหรับกำลังใจให้กับพี่แม่ใหญ่จิ๋วนะคะชนมณีบุตรวงศ์ที่จะผ่านการคัดเลือกเป็นสสของท่านนะคะเข้าถึงพึ่งได้เข้าใจและพัฒนานะคะเรามีนโยบายว่าทำงานเราทำจริงแล้วก็ไม่ทิ้งพี่น้องประชาชนนั่นคือนโยบายของแม่ใหญ่จิ๋วนะคะฝากพี่น้องประชาชนทุกท่านในเขตพื้นที่เลือกตั้งเขตที่สี่จังหวัดสุรินทร์ด้วยค่ะขอบพระคุณท่านมากค่ะ
เธอด้วยความภูมิใจ ภูมิใจที่เกิดเป็นไทยภูมิใจที่ได้ทำภูมิใจที่ทำได้ดีดังใจ ภูมิใจที่ได้อุทิศชีวิตเพื่อรับใช้ภูมิใจภูมิใจไทย ที่ได้ทำเพื่อเธอ ภูมิใจที่เกิดเป็นไทยภูมิใจที่ได้ทำภูมิใจที่ทำได้ดีดังใจ ภูมิใจที่ได้อุทิศชีวิตเพื่อรับใช้ภูมิใจภูมิใจไทย ที่ได้ทำเพื่อเธอ ภูมิใจ ภูมิใจ ภูมิใจภูมิใจไทย ภูมิใจ ภูมิใจ ภูมิใจภูมิใจไทย ภูมิใจภูมิใจไทย